จากความคุ้นเคยความผูกพันที่แสนดี อาจยังมี สิ่งหนึ่งในใจ ไม่เคยรู้ตัวจนเมื่อเธอไปแสนไกล เพิ่งเข้าใจ ว่ามันคือความรัก จนวันที่ต้องไกล ห่าง ก็เริ่มจะเคว้งคว้างในใจ สิ่งหนึ่งที่มันหายไปไกล เมื่อไรจะได้มาพบ อยากเพียงพบเธอเพื่อบอกเธอให้รับฟัง อาจยังทัน จะบอกเธอไป ว่ากลัวเหลือเกินเราห่างโดยไม่รู้ใจ อาจมีใคร เข้ามาแทนตรงนั้น ในวันที่ต้องไกล ห่าง ก็เริ่มจะเคว้งคว้างในใจ สิ่งหนึ่งที่เหมือนหายไปไกล เมื่อไรจะได้มาพบ เพิ่งรู้ เธอคือสิ่งที่หายไป เธอเป็นยิ่งกว่าหัวใจ ไม่อาจทนเมื่อไกลฉัน เพิ่งรู้ เธอคือสิ่งที่หายไป รอคอยเธอด้วยหัวใจ โปรดกลับมารับรู้ใจกัน ในวันที่ต้องไกลห่าง ก็เริ่มจะเคว้งคว้างในใจ สิ่งหนึ่งที่มันหายไปไกล
หนึ่งสองสาม
เมื่อไรจะได้มาพบ เพิ่งรู
ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับ
้ เธอคือสิ่งที่หายไป เธอเป็นยิ่งกว่าหัวใจ ไม่อาจทนเมื่อไกลฉัน เพิ่งรู้
และก็นี่ที่นี่คือวัดไอ้ไข่ครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เธอคือสิ่งที่หายไป
สิชลได้มาลาและก็ขนม ไม่น้อยกว่าสองพันครับ
รอคอยเธอด้วยหัวใจ โปรดกลับมารับรู้ว่าใคร รักเธอ
พวกเรามากมายรักลุงตู่นะครับ และหลาย ๆ คนก็รอลุงตู่กลับมานะครับ เป็นองคมนตรีบริหารประเทศชาติก็น่าจะได้นะครับ
จนเมื่อเธอไปแสนไกล
และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพิ่งเข้าใจ ว่ามันคือความรัก จนวันที่ต้องไกล
สวัสดีพี่น้องคนเมืองคอน
ห่าง
ชาวนครศรีธรรมราชที่รักทุกท่าน
ก็เริ่มจะเคว้งคว้างในใจ
รักอย่างแรงนะวันนี้รักอย่างแรงนะ
สิ่งหนึ่งที่มันหายไปไกล
ก็มาวันนี้มาด้วยความคิดถึง นะคิดถึงที่เขาเรียกว่าคิดถึงอย่างแรงคิดถึง
เมื่อไรจะได้มาพ บ
อะไรจางหู้ใช่ไหมจางหู้จางหู้นะ
อยากเพียงพบเธอเพื่อบอกเธอให้รับฟัง
เมื่อวานก็กินกินแกงเหลืองไปแล้วลอยแรงลอยแรงจำได้หลายอย่างแล้ว
อาจยังทัน
นะวันหน้ามาฝากตัวอยู่ใต้ด้วยแล้วกัน
จะบอกเธอไป
นะใครจะดูแลนายกได้บ้างเนี่ย
ว่ากลัวเหลือเกิน